ทดสอบกาต้มน้ำ 700 วัตต์ ต้มน้ำ 1 ครั้ง เสียค่าไฟเท่าไหร่ กินไฟ 715 วัตต์ ตอนนี้ขึ้นเลขร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวใช้เวลา 17 นาที 88 สตางค์ โอเค ตอนนี้เครื่องตัดไปที่วอร์มแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ 20-21 นาทีในการต้มน้ำ สถานะเครื่องวอร์มตอนนี้กินไฟที่ 1 วัตต์ นี่ครับกินไฟ 1 วัตต์ สถานะวอร์มใช้ 93 สตางค์ต้มน้ำ